น้องชายซื้อมาฝาก ใบมะม่วงพี่น้อง ใบมะม่วงเถ้าแก่ สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้า มื้อนี้สาวใดสิพามากินตำซั่วไข่ลูกเป็ดเด้อจ้าพี่น้อง ไข่ลูกเป็ดก็จักหายไปไสแล้ว มีห้าลูกจ้าพี่น้อง น้องชายซื้อมาฝากตั้งแต่มื้อนั้นล่ะจ้า ผักเฮาก็มีผักสลัด แล้วก็ผักแพว โอ้ย อันนี้ใบมะม่วงลวกเด้อจ้าพี่น้อง มา มา กินนำกันนะ <laughs> บ่เห็นไข่ก็ ไข่หาย ไข่ไก่หายพี่น้อง เอ้ย ไข่เป็ด แม่นไข่ไก่ พูดผิดนะ มา มา กินผู้เดียว มากินเป็นเพื่อนแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง น้องชายซื้อมาฝาก ใบมะม่วงพี่น้อง ใบมะม่วง ใบมะม่วงเถ้าแก่ อันเนี้ยแข็งๆ นะ คือแบบแขนคอลูก ผักแพว หอมอะ ไข่ก็เละหมดละ <laughs> ไข่ห้าหน่วย จับได้พี่น้อง ใส่ผักแพว เห็นพี่น้องบ่ กินโชว์ตลอดเนาะ บ่แม่นกินโชว์ดอกพี่น้อง เวลาเฮาเลิกงานหิวข้าวแล้วก็กิน คนเฮากินข้าวสามเวลาอยู่แล้ว ตัวนี้เละช้ำ โอ้ จ้ะ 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 คักแท้ แข็งมาก บางคนก็บ่มัก คอ บ่กินแล้วแหละ มันแซ่บ <laughs> ติดคอก็อดเอา ลูกมัน เราก็หยิบออก เผ็ดเด้อจ้ะพี่น้อง หอม หอมผักแพว เอา โอ้ อิ่มจ้ะพี่น้อง เก็บไว้เล็มหลังใหม่เด้อจ้ะพี่น้อง ผักห้าหดยังเหลือสองก้าน นี่ใบมะม่วงลวก ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะเด้อจ้ะพี่น้อง กราบคำว่าสวัสดีจ้า